มีความเคลื่อนไหวของหลวงตาสุจย์ คุณผู้ชมจำได้ไหมหลวงตาสุจย์ที่เขาบอกว่าเป็นพระไทยแต่หัวใจกัมพูชา ก่อนหน้านี้เนี่ยเคยยุให้กัมพูชามารุกรานไทย แล้วก็คล้ายๆกับว่าด่าทอคนสุรินทร์อะไรประมาณเนี้ยจนทางฮุนมาเน็ตบอกว่าเอาถ้าอยู่เมืองไทยไม่ได้เนี่ยไปอยู่ที่กัมพูชาได้เลย ซึ่งหลวงตาสุจย์ตอนนี้อยู่ที่กัมพูชา ล่าสุดเนี่ยนะคะมีการวิดีโอคอลกับพระไทย แล้วอ้างอย่างนี้บอกว่าทางฮุนเซนเนี่ยขอให้หลวงตาสุจย์ได้ช่วยอัดคลิปส่งสารให้หยุดความขัดแย้งกับไทย แล้วบอกด้วยนะคะเปรียบทหารกัมพูชาเป็นแค่นักธรรมตรี แต่ทหารไทยเป็นเปรียญเก้าประโยคค่ะ
ชาเขาถือว่าเขาเขาสู้ไม่ได้แล้วใช่ไหมเขาถึงมาให้หลวงตาสุจย์ช่วย ขอยุติ
คืออ่อนเพลีย อ่อนเพลียหมดแล้วครับ
อ่อนเพลียหมดแล้วโหเห็นว่า
ครับ
บี เอส คิว เยอะแยะก็ขนมาสิ
บี เอช คิว เนี่ยปกติเขาจะอยู่รอบกายของฮุนเซน
อ๋อ
เขาจะไม่ส่งไปข้างนอก
สภาพตอนนี้ทหารกัมพูชาเนี่ยเสียเท่าไหร่เอาตามตามที่หลวงตาสุจย์รู้
อันนี้ ผมไม่มีข้อมูล
ไม่มีข้อมูลเลย
ไม่มีข้อมูลจริง
แล้วทำไม ทำไมจะมายอมแพ้กันเนี่ยยังไม่ถึงเดือนเลยนะ ทหารไทยกำลังแบบว่าเกียร์สองเองยังไม่ใช่เกียร์สามเกียร์สี่ทหารไทยบอกว่ากำลังสนุกเลย อ่าอย่าเพิ่งหยุดเลย
มัน มันมันคนละระดับกัน
โอ้ยคนละระดับอะไรอ่ะมันตัดถูกตัดเสบียง
เรียนเก้ากับคำเรียนเก้ากับคำตรีจะเอาอะไรไปสู้
อืม
ก็คือเป็นหลวงตาสุจย์พระนักเทศอีสานใต้คุยกับพระมหารูปหนึ่งของไทย ที่คาดว่าก็คงสนิทสนมกันเนี่ยนะคะ หลวงตาสุจย์ระบุบอกว่าตอนนี้ทหารกัมพูชาอ่อนเพลียกันหมดแล้ว พระมหาก็เลยถามต่ออีกว่าเห็นว่าเป็นทหาร บี เอช คิว ของกัมพูชามีเยอะแยะนี่ หลวงตาสุจย์บอกว่า บี เอช คิว เขาไม่ใช่ทหารแนวหน้า เขาเป็นเพียงทหารที่อยู่รอบกายสมเด็จฮุนเซนเอาไว้ป้องกันฮุนเซนเท่านั้น ตอนนี้ทหารกัมพูชาเสียชีวิตไปเท่าไหร่คือพระมหาถาม ทีนี้ทางหลวงตาสุจย์บอกว่าเรื่องนี้ไม่มีข้อมูลนะและพระมหาถามก็ถึงถามถึงกรณีที่ฮุนเซนขอร้องให้หลวงตาสุจย์อัดคลิปเพื่อขอให้ทหารไทยหยุดยิงหรือหยุดการปะทะหลวงตาสุจย์บอกว่าทหารมันคนละระดับกันถ้าเปรียบทหารไทยเนี่ยก็เหมือนกับจบปริญญาเก้าประโยคส่วนทหารกัมพูชาจบนักธรรมตรียังไงก็สู้กันไม่ได้นอกจากนี้พระมหาของไทยถามว่าทำไมฮุนเซนเขาถึงร้องขอให้หลวงตาสุจย์อัดคลิปล่ะหลวงตาสุจย์ก็บอกว่าส่วนตัวก็ไม่รู้แนวคิดเขาให้ทำมานานแล้วแต่ตนเฉยๆเหมือนกับว่าเนี่ย คุณ
ก็ร้องขอเรื่อยมาแต่ว่าก็ยังไม่มีโอกาสก็ไม่ได้คิดว่าต้องทำอ่า
เออ จนกระทั่งเมื่อวานเขาเร่งเร้ามากให้ตนอัดคลิปแล้วเขาเนี่ยจะเอาไปตรวจสอบก่อนได้รับคำตอบจากคุณเซนว่านี่พูดได้ดีมากเลยนะแต่คลิปนั้นยังไม่มีการนำเสนอในช่องทางไหนแต่ทั้งหมดที่พูดในคลิปก็เพื่อให้เกิดความสงบสุขของทั้งสองประเทศเอาหลวงตาสุจย์อ้างว่านี่สมเด็จฮุนเซนเนี่ยบอกมาบอกว่าช่วยอัดคลิปส่งสารไปบอกไทยหน่อย
ท่านก็จริงๆท่านเป็นพระนักเทศน์ชื่อดังนะอยู่ที่วัดที่บุรีรัมย์อายุอานามท่านก็หกสิบเอ็ดปี
อืม ค่ะ ค่ะ
แล้วก็พอตอนหลังมามีข่าวก็คือเหมือนไปเข้าข้างทางฝั่งทหารกัมพูชาแล้วก็
อืม
ไปดูถูกเหยียดหยามพี่น้องชาวจังหวัดสุรินทร์เข้าคราวนี้เขาก็เลยบอกถ้างั้นก็นิมนต์ท่านไปอยู่เขมรเลยก็ไปอยู่เขมรตอนนี้ยังไม่ได้กลับมาเลยนะครับก็จะได้ถือโอกาสดีในการไปเผยแผ่ธรรมะหลักธรรมคำสอนให้พี่น้องชาวเขมรเขาได้
ค่ะ
รู้ซึ้งในรสพระธรรมเนาะ
ช่อง เจ็ด เอช ดี ที วี เพื่อคุณ